ใจเหลือเกินพวง
พอโอ้ยฟังจังจีนะผู้หญิงแบบนี้เขาเรียกคนต่อแหล
แล้วมึงอยู่ซื่อๆดู
โอ้ยฟังก่อนบักปัญญาอ่อน
โอ้ยปัญญาแกเอ้ย
บักรับตัสละอ่อน
พวง
เสด็จพี่เสด็จเลยเพคะ
เอาพวงนี่ พวงน่ะสิปกครองหรือว่าสิเบิงดูแลการดูแลงานแทนพี่แม่นบ่
แม่ละค่ะเสด็จ
อยากให้
ว้ายว้าย
พี่
พี่พักผ่อนบ่แม่
ว้ายแม่ยิ่งจังไหนที่มั่ม
จ้า
จ้ะพวงเมื่อพวงต้องการจังสันก็บ่มีปัญหาเพราะว่า
พอพอ โอ้ย
เฮาสองคนน่ะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวใจกันแม่นบ่
แม่ละเพคะเสด็จพี่
แม่
จ้ะเดี๋ยวพี่เส้นให้
โอ้ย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 แม่มึงบาดเนี่ย
อ่ะพวง
เส้นไหนเขาเหมือนมอบให้เขาเหมือนบาดเนี่ย
พี่ตกลงแล้ว พวงเงินเดือนเงินดาวทุกสิ่งทุกอย่างของอำมาตย์ทุกคนนะให้หมู่เจ้าจัดการเด้อเมื่อนี้นะพี่จะได้พักผ่อน
พอ ตาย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 
เดี๋ยวเพคะเสด็จพี่
พอ
พวงดีใจว่าบ่นะ
จังคือเส้นไหนเขาเหมือน
อ้าวกะเฮาสิได้พักผ่อนเนี่ยกะให้พวงบริหารเมือง
อันให้เพิ่นเป็นผู้บริหาร
เออ
บ้านเมืองทุกสิ่งทุกอย่างมอบให้เขาเหมือน
กะนันตี
โอ้ยเงินเดือนผมสิได้วะล่ะนี่พ่อ
เอา เงินเดือนก็ต้องไปเว้ากับคุณพวงนั่นดิ
โอ้แม่คุณล่ะที่บ้านเนี่ยหันเงินเดือนก็ให้ผมไปเบิกคุณ
เออไปเบิกกับพวง
อำมาตย์ขุนวัง มันจะเป็นจังไหนล่ะเงินเดือนจะไปเบิกคุณมันไปตาป่ะล่ะ
อามาตมาเบิกกับอาเมิด
โอ้ย
ผู้ถือบัญชีการคลังเด้อปะต่อไปนี่นะ
พวง พวงดีใจเลยบ่ป่ะเนี่ยฮะพี่นะได้มอบมรดกตุกเอ้ยได้มอบเมืองมอบวังให้พวงเป็นผู้บริหารต่อพี่นะ
โอ้ย
จะได้เกษียณหรือว่าจะได้พักผ่อนกันสักที่นะพวงเนาะ
โอ้ย
ดีใจเลยเว้ย
ที่ลาจิตบำเพ็ญเอา
เรื่องใดกูสิบ่ดีใจ
เฮ้อ
พวง
ปักนาโง่
เอาพวงแค่จังสี่เราเนี่ย
เกิดมากูบ่เคยเห็นผู้ใดหนาโง่ป่านมึงเลย
เมียมึงบ้าบาดเนี่ย
ปานมันเป็นฮอดพระราชา
พวง
ปกครองเมืองมาตั้งแต่ว่าทอใดทอใด
จะเป็นบ้าสิพวง
มาสิมาเสียที่มาเสียที่ก็อีพวกพยอม ลูกคนขี้ทุกข์ขี้ยาก
พวง
คือจังกูเนี่ย
เจ้าเป็นบ้าที่เจ้าเป็นบ้านอนติเถา
กูสิเป็นบ้านนอนแม่มจังไหน
อ๋อ
ปักเสถียรเพชร
ให้เขาโลดให้เขาโลดให้เขาโลดให้มันเหมือนโลด
กูเอิ้นบักและบักนี่
อ๋อพวง
ให้มันเหมือนโลด
บักจังนี่เนี่ยผัวพวงเดี๋ยวนี้
<laughs> อันผัวน่ะมันเป็นอดีต
เออ
แต่ว่าตอนนี้ มึงสิมาเป็นผัวกูได้จังไหน ตอนนี้นะ ในเมืองแห่งนี้อีพวงพยอมเนี่ยใหญ่ผู้เดียว
เอ้ย
มึงบ่บาดนี่
พวงใส่พวงน่ะว่าสิคล้องลาดสมบัติแทนพี่ให้พี่พักผ่อนน่ะ บัตรพี่เส้นไหนแล้วพวงก็บอกจังสี่น่ะ
เปียกกูสิบอกอะไร ในเมื่อว่าพระราชวังแห่งนี้มันกลายเป็นของกูไปเวิดแล้ว
พวง พวงอย่าขู่เถอะเว้ย
โอ้กูมาสมน้ำหนาคนขักแถ
พวงพวงเบาเลย
เอ๊ะ
บาดเนี่ย
พวงก็บอกยังสั้นเดี๋ยวนี้
เอ๊ะพวง มาจับมันออกไปไกลๆคอยเลย
เอา
มาเอาบักพี่
พวงเย้าเว้าจังสันตัวนี้
นั่งลง
เฮาเป็นเมียกันเนี่ยเดี๋ยวผัวเมียกันเนี่ยบ่เคยเห็นแต่เมื่อคืนนี่เฮาเฮ็ดอีหยังกัน
นั่งลงนี่
เสียใจ
ไป ได้ยินเจ็บเช้าหูเลยมั้ย หนีทำไม
โอ้ยพวงเอ้ย เมียพี่เอ้ยเจ้าอย่าเว้าจังสัน มันบ่แม่นแล้วเด้อคำทำผิดใจแนวใด จังไรหนีตีซ้ำ
ไม่ได้ผิดใจกูหรอก
พวง
แต่ว่ากูน่ะเป็นราชินีแล้ว กูไม่อยากมีผัวจังมึง
กับพวงมองไอ้พี่เส้นไหนพวงพี่กับพวกเส้นเลยเด้น่ะ
เท่ากับเท่า
เป็นอย่างพวกจะเป็นคนจังซี่น่ะ
เอา
ป้าเอาไม้รอดพ่วง
กระเซ็นละมึงไผบอกมึงอยากหนาโง่กูลอยมึงเฮ็ดหยังมึงก็เฮ็ดโอ้ยบักสันดาน
โอ้ยยามมีกรรมเจ้าเมื่อหน้า บัดเซมาเจ้าก็เติม
มาอย่างอีก
น้ำตาซึมเจ้าก็ซ้ำ
ไอ้นางร้อง นางร้องอยู่หันน่ะ
โอ้ยขลาดนั่งกะ
จำให้ เพียงไกล เมียพี่เอ้ย
หยุดหัวปากมึงเลย
พวง
มึงไม่ต้องมาหรอกกูว่าเมีย
พวงเป็นจะเป็นคนจังซีน ไหนพวงบอกว่าหักหักพี่เถียนเพชรนะหักยังแต่งแพงยังตาเป็นอย่างพวกยังเห็ดได้ลงคอเนี่ย
มาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่
เอาไปยังไงแล้ว
ไปยักกูสิเฮ็ดบ่ได้
พวง
หยุด
เอา
บักสิเพียงเพชร กูสิบอกให้มึงหูโตไว้นะ
อยู่ซื่อๆคือแขวทั้งๆเนี่ยเฮา
ขนาดลูกมึง เมียมึง มึงก็ยังไล่หนีได้
ลูก
นั่น
มึงก็ยังสามารถฆ่าได้
แม่น
ภาษาอย่างซ้ำกูนี่อีพวงพยองผู้นี้น่ะ
ลูกกุหลาบ
เมื่อใดมือหนึ่งถ้าเกิดว่ามึงน่ะ เฮ็ดกับกูคือจังมึงเฮ็ดกับลูกกับเมียมึง แล้วกูเสียจังใดกูก็ต้องตัดไฟตัดต้นลม
พวง พวง
ไผบอกมึงอยากหนาโง่
แม่นนางโง่หนาชั่วหลายตายรอดเฮ้ยช่างละ
พวง แล้ว
เห็นบ่พอ เป็นจังไหนบ้าเนี่ยเซ็ตให้เขาเหมิดนี่ยังไงเขาเหมิด
แล้ว แล้วบอผิดไปแล้วนะ
บ่บ่จ่ายอยู่ซื่อ
เมียกันไปใส่ลูกไปใส่ ยี่หยังกับว่าแต่เขาดีเงินทองกับเส้นให้เขา
พวง
แยกมาได้ค่ะ
พวง พวงพี่อยู่น้ำบ่ได้ตีเดี๋ยว
ชะ
บ่ต้องตามยืนเอา
นี้
กูว่าให้มึงอยู่
อยู่ซื่อ
ในนครแห่งนี้ สิมีคนสื่อเสถียรเพชรอยู่บ่ได้ มึงต้องหนี มึงสิหนีไปตายเท่าไหร่มึงก็ไปเลยไปอีปวงเขาไปฉลองความสำเร็จของเขา
น้ำตา ตกใน ตัดใจแล้วลาก่อน
โอ้ยสมบัติตายแต่โอ้ยสมน้ำหนาเด้บ้านเนี่ย
อาว รณ์ก่อนลา
อยากมีชีวิตอยู่ให้ฟ้าหนี ใครอยากตายให้อยู่นี่
รักนุชชุดชีวา น้ำตาหลั่ง เปรียบประดังน้ำทิพย์ฉโลมใจ
มันอยู่ทางผู้ใด ตุกเป็นไงนะในว่างนี่นะฮะบักนาเป
สาริกาไหล
ยืนเฮี้ยงกันก่อนเลิกสิบเอ็ด
ลาง ดังตัวผมวันนี้ ไม่มีที่จะอาศัย
ให้เขาเหมือดเปียงมันมีหมองอาศัยละเส้นให้เปียงว่าเขาดีอ่ะ
เหมือนนกไร้คน ล่อนเล่เลื่อยไป ช่วยปลอบใจ
ลำคาญ
ให้ความดูแล ลาก่อน
ไปเลย
คนใจดำสุดชอกช้ำต้องพลา
นี่
จากเจ้านี้ แม้นยังไม่ตาย จุดหมายผมนี้ จบชีวิตไม่มีสุขเอ่ย เคยอยู่กินกับน้องต้องเล็มล้างยา
เย้
พี่น้องเอ๋ยอย่าเป่าว่า
มาอย่าง
ขอก้มหน้านอหลับใจ ผลกรรมใด แม่นลายนี้ นอ
โอ้ยสมน้ำหน้ากันอ่ะ
ลูกหลา
อย่ามาลูกหลาฟัง
กุหลาบทอง
นั่น
บุษบาทาพีก้อน
กุหลาบอยู่ใส่บาท <laughs> โอ้ยไปอเมมึงเนี่ยอุตบาลูกหลาพะนะโอ้ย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 มันเป็นน้ำมูหาเนี่ยโอ้ย
ไม่หยัง
เอาหยุดหยุด
มึงถีบมามึงถีบมา
เอาเอาเอา
มึงอย่าลืมเด้ว่ากูเป็นผู้ชายมาก่อนเด้
ไปน้ำพอเดี๋ยวนี้ เอาไม่ยังเราโอ้ย
กระเทยเขาผู้ชายแล้วเฮ็ดมึงจะเฮ็ดหยัง
โอ้ยสันแข้งกูก็ไม่ได้ขันน็อตเด้อ
มึงก็ร้องแกงมา
โอ้ยอีลำย่องอีเหล่าดองยาอีหมาเดียดเก้าอีเขาบ่มีขายอีจดหมายเป็นหมันอีขัน
ปัดเถอะ
อีคูเรียกหมาอีขี่กาบ่ขี่เจ๋
เอ้ยโอ๊ย
อีขี่ที่เป็นหนีผงสุรสอีตดสองกิน
ไปมันได้อีกแล้ว ฮะ มึงเอาอย่างกับกูฮะ
อีซีนเศษโอ้ยอีเป็ดบ่มีทนพ่ออีกูบ่มีหมองจีรามึง
เจ้าพญาเสถียรเพชรถูกพวงพยอมกำจัดออกจากภายพระมหานครเป็นบ้าแลนหนีเข้าป่าเข้าดงไปทั่วไปทีบหลังจากนั้นสองตายายถูกลูกสาวไล่หนีจากภายพระมหานครเดินสัญจรลอนแรมเข้าดงเข้าป่าตามยถากรรมไปเห็นกับกุหลาบทองสมปองพานทองอยู่คมไม้กลางป่าจึงได้นำเอาเด็กหน่อยทั้งสามนั้นเดินตามยถากรรมเข้าดงเข้าป่าไปอีกบัดนี้ย้อนก้าวถึงอาสมหลวงตาฤาษีในฉากต่อไปพี่น้อง
โอ้ย บักขายควายซอยแม่
แฟนผู้ฟังขึ้นนี่เต็มสนามหนาเวทีในนาทีหมอลำมู สิบนิ้วยืนถวายครูคุณอาจารย์ผู้ทานหูไผ่ตู้ให้ทองเลียน ข่าวยังมีบอนเปื้อนเขียนอ่านกับพันหลงเสือบอนอนในไผ่สิว่าเป็นดงห่าง ตั้งแต่ทางแปลนแล้วทางมามีคนเที่ยวต้นไม้ก็ยังปง เฮาตัดต่อบ่จงก็ยังมีนอหน่อยซ่อนขึ้นบ่เศร้า อดสาฟังหอดเศร้าเท่ากับทางอวสานฟังนิทานพวมเหตุพวมคิดมาเสนอทาน ในเหตุการณ์ตอนนี้บทนิทานพวมเจ้าจน ฝูงคนฟังผู้นางทาอย่าคืนบ้านแม่นห่วงนอนแน่นอน ในคืน นี้
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
หน่อยเอ้ย
หลวงตา
ไปหยังอีก
หิวข้าว
โอ้ย ตั้งแต่หยำปากเป้าซื่อๆมึงก็อ้วนเพราะงั้นมึงสิกินหยังกระดอกกระเดีย
หลวงตาเราแม่ซี่มาอยู่น้ำญาติผมกินแหม่
ญาติกินอีหยังเขามาซอยเวียกซอยงานมันดีแหละตอนตะพัดแม่ซีมาอยู่นี่เบาตีนเบามือให้
ซอยงานก็ดีอยู่ขันบ่ญาติกิน
โอ้ยญาติกินหยังมึง
โอ้ย แนวใดดีแนวใดแซ่บเอามาเบิดก่อนวะ
เอาใส่เนาะ แม่ซีนี่เนาะมาไปโอ้ยมาเร็วมาเร็ว ใส่ไงคือหยังนี่ว่านอนสอนไงแค่ยัง
หลวง หลวงตา
ว่าจังไหนชีเอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวนี้มองท้องฟ้า
หลวงตาเป็นจังได
แต่พาจังหันไป
อันคือจังไดยิน แต่งแล้วแล้วคือจังไดยินอันพี่เน่เราจมวัดเราหิวเข่าวสิเด้
เมฆมันแล่นทยอยไหล ลมพัดใบตองสะแบงแกงลาลิ้วนอปิวปิน
โอ้ เอาเสียง
มองนี่มันเป็นหม่องไหนครับตา
ว่าเป็นเสียงเพิ่นสิมาทอดผ้าป่าดิ
วีหกบินทะลาลอนโหแซวห้องน้ำทรงสร้างเพียกไหลลาดง
เพิ่นได้บอกหลวงพ่อไว้ล่วงหน้าบ่
น้อย
สัพพสัตว์สิ่งเสืออยู่ในดาวอาว
ไปหาป้อยมากวาดเดินวัดเดินว่าเพิ่
ตาผ้าหมู่ผมมา
กะสัน
นเสี่ยวผ้าป่ามาทอดเร็วเร็วเร็วเสียง
เข้าป่าใส่น้อนี่น้อ
หาจังหนึ่งว่านั้นคือมีสิ่งดอกสังหรณ์ซุ่มฝูงกา
พอออกไม่ออกมาแล้ว
ป้อยเอ้ยป้อยโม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 
ฝูงนก ใส่ล้างมันมาห้อง
หลวงตาป้อยมันบ่มา
งูมาขวางทางไว้ซุ่มจังให้มันวิ่งผ่านกวางหรือฟันโพดพร้อมมันมาล้อมเสียไหลชน
ไปอยุพุ่นมึงอ่ะ เออ
เหตุอันนี้แปลกประหลาดลื่นล้นตาสะเม็นนอกทั้งขัวทั้งขนหัวกับพ้อยลูกสะเม็นมึนไปน้ำเหนือ
มาครับตามา
โอ้ยได้จักแสนเนี่ยกับไข่นอผ่าปลามือนี่ไหม
น้อยพัดเสือหรือสร้างตันหนทางพัดห้องหัว ทั้งสิงปูนพุ่น ทั้งสิงโตขนาดลาย
คือสี่บ่
อันใดบางแสนหนึ่งสิซื้อมอเตอร์ไซค์ขี่ไปบิณฑบาตยี่ดอก
มันตันทางอยู่เกิง ทาง เดนอนี่ เท่าใจเอ้ยเดี๋ยวนี้พาหลานมาเนี่ยเฮาพูนพูนมองไปโดนเหลียวไปเบิ่งดูพุ่นเจ้าว่าแม่นหยังเหมือนแม่นวัดบ่
มีแตะปลาไหมครับตา
โอ้ยวัดคักๆเด้ล่ะวัดคักๆเด้เนี่ย
คือมีหยอดแหลมๆคือวัดบ่ครับตา
พอใหญ่ว่าเป็นวัดคักๆล่ะไปเข้าไปขอเข้าขอน้ำน้ำหลวงพ่อนี่แหละกิน
ปะครับ
เอาเสียงผู้ใดเซลเซลยางมาทางพี่เพราะแต่มาถึงนี่เหลียวเห็นเป็นรวยรวยไล่ไล่คือจังแมงเมายางน้ำกลนกันเถอะเนาะฮะน่ะ
อยู่วัดว่าอารามบ่มีเข่ามันสิมีหยังวะ โอ้ยไหวเพิ่นเด้อลูกไหวเพิ่น
เออความสุขจงมีแก่บักฮุงเฮิมเนื้อผู้เฒ่า
สาธุครับ
โอ
วายพระดีก้ว่าวายหมา
ย เอา หลวงตา
วายจังไหนพอออกไปจังไหนมาจังไหน
โอ้ยเดี๋ยวนี้เนี่ย อันแม่นแม่นเป็นพระหรือแม่นเป็น เป็นเนนเดี๋ยวเนี่ย
ว่าเอกก็เป็นพระคักๆล่ะเนาะ
พระยังมันคือลายคือเสีย
ว้ายซ้ำหัวมันถอพระใส่สุดไล่เนาะพระสบงนี่แม่ออกออกมาบังสกุลหาผีบังออกพรรษานี่ว่ามันไล่ดีข่อยเลยเอามาใส่
ตี บู๊ หลวงตา
เฮ้
พาสบงพื้นนี่มาคือผู้ผู้สาวบ้านน้องกุ้งนุ่งแต่ว่า
เออธรรมดาละ
ลายทำทายเลย
เออ
อันจังสี่ดอกหลวงตาเอ้ย
ว่าจังได
เดี๋ยวนี้นั่นผมเดินมากับ กับแม่เฒ่าเฒ่าเฒ่าดอกกับหลานสันเดหลานหิวเข่าก็เลยว่าแวะมาขอเข่าน้ำหลวงตากินสันดอก
โอ้ หลานหิวเขา
แมน
เขาบ้ามบ้ามนี่ตี
เข่าบ้ามบ้ามนี่ละ
เออบ่แม่นเขาบุยบุยตัว
บุ้ยนี่แม่นหยังหลวงตา
โอ้ยจักลาได้ยินแต่เขาว่า
โอ้ย
โอ้หิวข้าวหิวน้ำมาตีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอดอก หิวเข่า
สิบอกแม่ซีแตงมาให้กิน
เอามาจากกาละมังเนี่ยเด้อ
แม่ซีเอ้ย แม่ซี
อันใดคะหลวงตา
มีเด็กเล็กเด็กน้อยมาน้ำสองผู้เฒ่านี่ว่าหิวข้าวหิวน้ำพนะพระจังหันจังเพี้ยนยังบ่
เอา ยั่งอยู่เด้อล่ะหลวงตา
เออเอามาให้เด็กน้อยมู่นี่กินแน่มันหิวข้าวรู้ตัวลูกรู้ตัวหลาน
เอาคันสัน
เฮ้อเสียได้กินเข่านะเท่า
คันสันซี่ขอตัวไปแต่งผ้าเขาผ้าปากเขาเด้อหลวงตาเด้อ
เออเออไปแต่งไปแต่ง ไปแต่งมาสิมา เอาตากับยาย ให้หลวงตาถามมึง
เออ
อันเป็นลูกเต้าเล่าไผเป็นลูกเจ้าหลานเจ้าที่มาน้ำกันนี่
อันนี้บ่เป็นบ่เป็นลูกเต้า บ่เป็นลูกเต้าของผมดอก
เป็นลูกผู้ใดหลานผู้ใดสนะเจ้าเขามาน้ำกัน
อัน ผมกับแม่เฒ่าเนี่ย เดินทางมาไม่เห็น ไม่เห็นเด็กน้อยนี่อยู่กลางป่าสะเด
เออ
มันนอนหลับอยู่ก็เลยถามมันว่าบักลาสูไปตาใสมาจังไหนสะดอก
ปาโทษ โอ้เห็นอยู่กลางป่า
เออ
แม่มันเอ้ยเกิดอยู่น้ำปลาปั่นดอกกระเกี่ยววันนี้ไหม
บอยมันบ่ได้เกิดอยู่นะป่ามันนอนหลับสันเดชเนี่ย
ตี
ก็เลยถามมันว่ามึงมาจากไสไปยังไดมาจังหยังสันดอกหลวงตา
เออมันเลยบอกว่า
มันก็ มันเลยว่าโอ้ยอีบอีบอีพอไรหนีว่าสันว่า
อีพออะไรหนีห่วย
เออ
พอผู้ใดสามารถสิซัวคือหมาแต่ไล่ลูกหนีนี่ไหม
เออ
พ่อแม่มันซื้อว่าจังไดล่ะ
อันพ่อมึงซื้อไว้จังไดก่อนละล่ะ
ชื่อว่าเสด็จพ่อเสถียรเพชรโตครับหลวงตา
แล้วแม่มึงเดียเท่า
เสด็จแม่บุษบาครับ
แม่บุษบา
แม่บุษบาครับเป็นมเหสีเมืองจำปานครบุตรครับหลวงตาหลวงตาพ่อสิหูจักบ่ครับ
ห่วย ห่วย แล้วแม่มึงไปทางไหนเฮ้เนี่ย
เสด็จแม่หนีจากหมู่ผมมานอนหลับน้ำกันขึ้นนั่นเสด็จแม่ลักหนีจากเขียนแตะจดหมายหน่อยไว้
โอ้
หลังจากนั้นอีพอกะไล่หมู่ผมหนีออกมาแล่มล่อน
แม่มึง
อยู่กลางป่ากลางดงจนว่าพ่อตากับยายนี่แหละครับหลวงตา
โอ้เอาเป็นว่าพ่อกะไล่หนีแม่กะลักหนีโอ้มีแต่หนีกับหนี
พอมันเอาเมียไหมเสด็จเลย
โอ้แม่เอาเดี๋ยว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 แม่แม่มันซื้อบุษบาวะติ
มันฟังความผู้อื่นเสด็จพอมัน แม่อีหลีมันซื้อว่าบุตรชบาเสด็จ
โอ้ มีแม่ชีอยู่นี่ผู้หนึ่งเดี๋ยวมาบวชอยู่น้ำหลวงตา
มีแม่ซีที่หลวงตา
เออ หลวงตาไปพ่ออยู่กลางป่ากำลังสิผูกข้อตายหลวงตาเลยขอบิณฑบาตชีวิตไว้ก็เลยมาบวชอยู่น้ำหลวงตาว่าซื้อว่าบุษบาคือกันนี่ มันเป็นบุตรใดเป็นบุตรเดียวกันบ่ไปเบิ้งได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลวงตา
แม่ชีเอ้ย
เอิ้นมาให้เด็กน้อยมุนี่เบิ้งดู
ใส่ละเจ้าได้หยังมาให้เด็กน้อยกินเข้ามาเบิ้งดู
หลวงตา
อันใด
เหลืออยู่เนี่ยกินกระได
เออเออเอามาให้เด็กน้อยกินเบิ้ง
พ่อให้เด็กพ่อให้เด็กหน่อยได้กินอยู่
เออเออเอามาเอามาเออพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกตำบักฮุงใส่บักกอ
น้องละ เสด็จแม่เฮาอีหลี
เออ
แม่ครับ
ว้าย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 บวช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 
แม่ครับ
มันคือแลนชัยยังสั้นฮะเนี่ย
แม่มึง แม่มึงเศร้าใส่อ่ะ
ว่าเป็นแม่มันอีหลีติแม่เท่า
ว่ามันแม่มันได้ติดเศร้าใส่กันเป็นก้อนลูกอุ้ม
ลูกหลา
หลวงตา
กุหลาบทอง
หนีแม่น้อยหนีแม่น้อย
กุหลาบทองสมปองลูกของแม่
แม่ครับแม่ไปใส่มากครับแม่หมู่ผมคิดฮอดแม่
แม่มึงนี่ จักขาวจักแหล่แล้วบันเศร้าใส่กันมุนเอเล่ว่าบัน
มันคือเป็นยังสั้นฮะเนี่ย มันดุยปุยพัฒนาเลยวะ
แม่มาอยู่นี่บ่ครับ
หลวงตา
เอาลูกหลาแม่มึงบวชได้
กุมบาทา
ถือศีลนะ
มารดา ให้มาเหลือใจบาดเห็น
แม่มัน
กูหิวเข่า
เห็นแม่แล้วบ่กินเข่าเลย
แม่
กินเลย
ไปจังใดมาจังใดดีลูกหลา
แม่ผมเอ
เดี๋ยวเผาค่อยกินนะ
๋ยถูกต้มต่อถูกต้มต่อยไปขอเขาเพิ่นกิน
โอ้ย
ความมักว่าขาดดินสิ้นจากแม่นอลานี้ คนรับกรรมคือบุตรอาพ่อว่าอะไรซ้ำคนทำกรรมคือพ่อเจ้าคนรับเอาก็คือแม่
แม่หยังหน่อย
แม่ผมเอ๋ยใส่เลือดเจ้าแท้แต่สั่งวางได้บ่ อีดู
โอ้ยบัดได้แท้มันเป็นแม่กับลูกกันยี่หลีฮะเนี่ย
คิดบังดูมารดาทาน ตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานมันยัง เลี้ยงลูกใหญ่ แม่คิดดีแล้วไป แม่ไต่ทองดีแล้วบ่ ใช้ขอเว้า อีแม่เอ
โอ้ยเนาะ
๋ย
เออหน่อย
น้อแม่
เฮ้ย
น้อ
โอ้ยหามึงเอ้ย
แม่ครับ
เป็นจังไดลูกหลา
ผู้ผมนำหาแม่ ผ่านทั้งเมียงทั้งป่าทั้งขอเขาเพิ่นกินแม่ครับแม่แม่คือหนีจากหมู่ผมมา แม่คือบ่เอิญหมู่ผมมานำครับแม่
พอไง
เอาจังสี่ซะ
เขามันแข็งแข็งแม่ยำเบิ้ง
ลูกคำเอ๋
ยำเบิ้ง
ยบุญเจ้าหลายจังเห็นหน้า วาสนานำพา จังมาพ่อหน้าแม่
บุญหลายสายเงาตัวได้พ่อกันอยู่
บุญเจ้าหลายโนแท้แท้จังมาพ่อว่าพบกัน
แม่จะหนีจากหมู่ผมอีกแล้วครับแม่
หัวใจแม่แทบสะบันใจแม่สั่นกะสั่นหาย ดึงลูกชายเข้ามาโก กอดเอาปะโลง อุ้มมือ
แบบแม่นว่าพ่อกัน
เอามือกุม ขมาภัย ความเสียใจ น้ำตา ลัง ลูกคำเอ๋ ยบุญเฮาหลายแท้แท้ ได้มาพอแม่นพบเจอ
มาแม่คุณว่างคุณว่างแล้วโอ้ยโอ้ยตายตาย โอ้ยพี่น้องเอ้ยเห็นผีบ่าวมาตั้งนี่บ่
เอา
ลูกแม
เห็นผีบ่าวบ่
่
ผีบ้ามาจะใส่
โอ้ยพี่น้อง
โอ้ย
อีกบ้าเนี่ย
เอ๋ยเสถียรเพชรเป็นปวงบ้า
เลียนไปใส่นอกพอ
นะครับ
ลูกหลา
ไปใส่นอกฮะ
แมน
เริ่ม
นี่นอก
แม่ให้มุกผมอยู่น้ำ
เบอหาแต่
วาสนาหลาย
นะครับ
เดี๋ยว
หน้าอก
เนาะลูกหลานจะได้มาพบกันแม่บ่คิดบ่ฝันว่า
ชี้เอ้ย เหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวาย
ชีวิตนี้หมดทุกสิ่งเกิดเปียเขาและน้ำ
พาลูกเจ้าไปพัก พาลูกเจ้าหลบภัย
แม่ครับกินทั้ง
ไปแล้วไป
ซะ
ก่อนครับ
แล้วไปแล้ว
บ่อยู
ไป่แล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่อย่างนอกบัดเนี่ย
แต่คิ้วติ่น
ผี
รับแบบ
ตีนมือ
บ้ามาจะ
คุณว่าง
ดาน
ใส่บัดเนี่ย
รับแม่
สมองตายขาจนสัน กะสันหาตั้งแต่นอ เมียอาย
พาแม่เข้าไปนั่งก่อนละ
พอ
อยู่จังได้
แม่ครับไปนั่งฟังผลก่อนครับแม่
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
ลูกหลา
โอ้ยตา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 ย
กุหลาบทองสมปองพันทอง
แม่มันนี่มาแบบ
แม่นั่งก่อนครับแม่
โอ้
ไหนเนาะบัด
โอ้ย
บุตร
ไม่เห็นตั้งสี่ฮะเนี่ยว่าโอ้ยจะมาเก็บเอาอหย่างเนี้ยเนี่ย
คันว่า คันว่าแม่นต้นกันหลอนก็คือแม่นหยังอมอยู่อาญะที่ฮะนี่
น้องเอ้ย โอ้โอ้โอ้
ลูกหลา
พ่อตั้งสตินะโอ้ย
พอพอเอาเขามาสู้
ป้อนเพิ่นมาขายทรง
ลูก
กิน
เล็ก
หลานจังไหนเดี๋ยวเนี่ยพ่อโอ้ยกูจะมาอ่อนซ้อนเนี่ยฮะเนี่ยจะมาเป็นตั้งสี่เนาะฮะเนี่ย
ลูกหลา ล
โอ้ยูลูกจังไหน
ก ลูกหลา
เออหลวงตาผมพ่อพ่อแล้วบาดเนี่ย
ลูก
เออหาตังโดนน้ำพ่อ
กุหลาบทอง ลูกลูกมาอยู่ได้จังสิ
ไอ้พ่ออีหลีตีพ่อก็รอแต่มันแน่นก็เพื่อให้เดีย
โอ้ยเป็นบ้าน้ำกันนะเนี่ย
โอ้แม่ลูก
เฮ้ย
แม่หยังอีกบัดนี้
โอ้ยพอ
บุตร
เอาบุตรได้อีกบัดนี้
แม่มึงบุด
บุตร
ห่วย
พะนะ
บุตรเมียพี่ พี่ได้แนวกินมาให้บุตร
ได้
เออหลวง
บุตรหิวเข่า
หยังไม่กิน
ตามีผัวเออหลวงตามีผัว
บ่ นะบุตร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 กินข้าวอ้ำอ้ำอ้ำ
หลวงพ่อ โอ้ยขอโทษขอโทษโอ้ยอย่าไปเฮ็ดเพิ่น
แม่นหยังอีกอันนี้
โอ้ไปทั่วไปเทียบหลวงพี่ก็ได้
บุตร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 อ้ำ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 
ตั้งใจนะ จับไว้เนี่ยมา จับไว้คุณนั่งจับไว้
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่